อ๋อ ติดแล้วนี่ โตหนึ่ง ปลาปีกครับ ใส่ลงมา นี่ โดดเนาะ สองโต ขาวปีกแดง โดดนู่น นั่น ขาวปีกแดง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชวินยอง Channel นะครับ ชวินหายไปจาก YouTube เมินเลยนะครับ สำหรับการยกยอตกจ๋ำนะครับ ยกสะดุ้งนะครับ วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้โอกาสดีเนาะ ชวินออกมายกยอนะครับ หาช็อตปลาขาวมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจในการกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ FC เก่าทั้งหลายเนาะ ที่เป็น FC ยกยอของชวินยองนะครับ เป็นกำลังใจให้ชวินตวยเน้อ ชวินอยู่หมายร่องน้ำคีนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่งตัวปลาขาวปีกแดงครับ มาละ ปลาหมานในการเปิดกล้อง หนึ่งตัว ที่ชวินหายไปเมินนี้ ชวินทำชาเลนจ์เฟซบุ๊กนะครับ ตอนนี้เฟซบุ๊กชวินก็ผ่านแล้วเนาะ ฝากเป็นกำลังใจได้นะครับ เข้าไปเยี่ยมชมเฟซบุ๊กของชวินได้นะครับ เดี๋ยวชวินจะแปะเฟซชวินไว้เนาะ เดือนกว่าๆ ครับ ทำชาเลนจ์เฟซ หนึ่งตัว ปลาสร้อยน้อย วันนี้ชวินใจ๊สองจั้นนะครับ สองเส้นตังนอกแล้วก็เส้นเกิ่งนะครับ เล่นปลาน้อยนะครับ หนึ่งตัว ปลาหมอกแอบนะครับ ใส่นี่ ปลาขาวป๊อกน้อย นั่น ปลาขาวป๊อก ขาวปีกแดง มาไหม หนึ่งตัว ออกไปเห็นอัมจิกา เอามาอยู่ ขาวปีกแดงตัวโหลงขนาด ดู ปลาปิ้งเก๋อ ปลาปิ้งเก๋อ เดี๋ยวชวินโชว์ให้หน่อยเนาะ ได้โชว์ปลามาเมินละท่านผู้ชม เนาะ หมาน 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 หนึ่งตัว ขาวป๊อกน้อย หนึ่งตัว สองตัว ปลาขาวกับปลาปีกครับ ตัวงามๆ เลย หมานแล้ว หมานแล้ว หนึ่งตัว ปลาขาวป๊อกน้อย ยับเอาก็ได้เนาะ ฟังเสียงไค่หัวนี่กัน <laughs> นี่เหรอ <laughs> มาอยู่ มาอยู่
ปลาไหลจะได้เหรอ
หนึ่งตัว ปลาปีกครับ หนึ่งตัวมาแล้ว ขาวปีกแดง หนึ่งตัว ขาวน้อย นี่ สะสมไปทีละแต้มละโต หนึ่งตัว นั่น ปลาปีกครับ ท่านผู้ชมครับ ชวินได้ปลาดุกโตนึ่ง ชวินบ่ได้ถ่ายสักกำเนาะ หันลอ ปลาดุกนา ปลาดุกเนี่ยครับ โตจะโหลง หันก่อ หันลอ มันหลายครั้งแล้วมันบ่เข้าเนาะ ชวินก็เลยบ่บันทึกภาพนะครับ แล้วมาเข้าตอนนี้บ่ได้บันทึกเนาะ ใจ๋เต้นตุบๆ ท่านผู้ชม มาละ มาละ เนี่ย เวลาบันทึกแต่ก็บ่ใจ้เข้า <laughs> เป็นเช่นนี้แหละ มาก่อ นี่ขาวปีกแดง โตงามๆ กะโหลกมา มาไหม โน่น ปลานิลน้อยกับปลาขาวป๊อก สองโต เนื้อหนึ่งตั๋ว ปลาปีกครับ หนึ่งตั๋ว มาแล้วขาวปีกแดง โตโหลงๆ โตโหลงๆ นี่ อย่างโหลงเลย จ๋อมลงไปในกระชัง โดดนี่ ปลาขาวป๊อกน้อย ใส่แอปครับท่านผู้ชม เอาแอปเนาะ ขนาดนี้ เออ <laughs> โชว์เหรอ โชว์เหรอ เฮ้ย มาแล้ว นี่ โตโหลงๆ ขาวปีกแดง นะ หนึ่งตั๋ว อ๋อ ติดแล้วนี่ โตนึ่ง ปลาปีกครับ ใส่ลงมา นี่ โดดเนาะ สองโต ขาวปีกแดง สองตัวครับ สองตัว โดดนู่น นั่น ขาวปีกแดง ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ 4 โมงแลงแล้วเนาะ เดี๋ยวชวินก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาสรุปผลงานของชวินคลิปนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อาจจะบ่เห็นชัดเนาะ เดี๋ยวจะใดแล้ว เดี๋ยวชวินกลับไปสรุปผลงานตี้บ้านกันนะครับ อันนี้ตี้หมายเนาะ นี่ครับ ได้สักกิโลปลาย ชวินได้ปลาดุกโต ปลาตะเพียน ปลาขาวนะครับ ส่วนมากเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวสรุปผลงานตี้บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปผลงานของชวินตี้บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตี้หมายมันบ่ค่อยเห็นชัดเนาะ มันอยู่ในกระชังนะครับ นี่นะครับ ชวินได้ปลาดุกโตหนึ่ง แล้วก็ปลาตะเพียน ปลาขาวนะครับ ส่วนมากเนาะ ก็ประมาณสักโลกว่าๆ นะครับ สำหรับคลิปยกยอคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ ช็อตปลาขาวปลาดุกนี่บ่ได้ถ่ายสักกำนะครับ เพราะว่าตอนตี้ยกนี่ ชวินบ่ได้กดกล้องเนาะ มันหลายครั้งแล้วนะครับ ชวินก็เลยบ่กด แล้วก็ช็อตอื่นๆ ปลาตะเพียนนี่ก็บ่ได้มีช็อตปลาขาวให้ท่านผู้ชมได้ชมสักกำ อย่างตี้บอกนะครับ ยกเป็น 200-300 ครั้ง เกือบ 500 ปู้น ประมาณ 5 ชั่วโมงตี้ผ่านมานะครับ ชวินยกเนาะ ชวินไปถึงหมายประมาณ 10 โมงนะครับ ปิ๊กมาถึงบ้านก็ประมาณ 4 โมงนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ หาอยู่หากินนะครับ ช่วงที่ชวินหายไปนะครับ ชวินทำชาเลนจ์เฟซบุ๊กเนาะ หายไปเมินเลยนะครับ นี่นะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวชวินจะแปะเฟซบุ๊กชวินไว้นะครับ เพิ่มกำลังใจชวินได้นะครับ ติดตามชวินได้นะครับ หาอยู่หากินนะครับ นี่นะครับ ท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะครับ ฝากเม้นไว้ได้เน้อ ชวินขอสุมาอภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ชวินบ่ได้เข้าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมเรือนนะครับ ขออภัยกันด้วยเน้อ นี่นะครับ แล้วปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ชวินยอง Channel นะครับ